ก็ลองดูสิ ถ้าคุณฉุดฉัน ฉันตบ
อย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้ของชายตาวัดนี้ถูกตบดี แล้วผมจะแช่งไข่ถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์สัก 30 แผลมาเลย แน่จริงไหม
ว่าไง ถ้าคุณไม่ยอมเป็นเมียผม ผมฉุด
ถ้าคุณฉุดฉัน ฉันตบ
ถ้าคุณตบผมแช่ง
ถ้าเธอไม่ยอมเป็นเมียฉัน ฉันฉุดแน่
ฉันตบแน่
ผมแช่งแน่
ถ้าเธอไม่ดื้อ ฉันไม่ฉุด
ฉันไม่ตบ
ผมไม่แช่ง
ถ้าคุณมากล้าฉุดฉัน เดี๋ยวฉันจะตบให้คว่ำหน้าไปเลย
โธ่เอ้ย มันจะมากไปไหมล่ะน้อง
ไม่มากหรอกค่ะ
ไม่มากหรอกครับ 30 แผลตอนนี้ ไม่มากเท่าใด
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเธอเป็นเทวดามาจากไหน
เทวดาที่ไหนฉันไม่เกี่ยว
ตามใจเทวดาไหน เมื่อบนรับแล้วเราก็แช่งไหว้ทันที
ถ้างั้นเตรียมตัว ผมฉุด
ฉันตบ
ผมแช่ง
ผมจะจัดการฉุด
ฉันจะตบ
ผมจะแช่ง
แน่จริงก็เข้ามาสิ
ก็ได้เลยน้องสาว มาพี่จูบหน่อย
ไอ้บัดซบ ไอ้หน้าเลือด
โอ๊ย
โอ๊ย ไอ้ผู้ชายเฮงซวย
โอ๊ย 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 ตบ โอ๊ย โอ๊ย ตบแล้ว
โอ๊ย แช่งแล้ว ตามที่ผมลูกผู้ชายได้บนบานไว้ ว่าให้ฟ้าชายถูกตบ แล้วผมจะแช่งไข่ถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์สัก 30 แผล บัดนี้มาแล้ว เครื่องสังเวย ฮะ ใครมาแล้วคุยแก้บน อย่ามามัวประณีตดิ เวลาเบลอมันโตก็รู้ อย่าไปหน้าลงนะ เชิญมาทั้งหมดแล้ว มาอุ้มกันตั้งเสมุมไก่ แก้บนก่อน บนแล้วตัวแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 คนหน้าโรงแกนับมั่งอย่านั่งปลอม
ปลี
ว่างมาพอได้แก้บน ตัวเบาขึ้นแต่ว่าเนี่ยคนไม่ติดเลย